ล่าสุดบริษัทญี่ปุ่นสั่งปิดโรงงานอพยพเผ่นหนีจากกัมพูชาแล้ว เพราะว่าไม่เชื่อว่าการเจรจาในวันนี้จะสามารถยุติศึกลงได้ หลังจากที่ทหารไทยค่ะวันนี้ได้รับบาดเจ็บสามนายขาหายเป็นรายที่สิบ รายละเอียดเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะ
ジェトロ日本貿易振興機構によりますと、他にも複数の日系企業がポイペトなどで操業を一時停止しているということです。
วันนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สื่อญี่ปุ่นช่อง เอ เอ็น เอ็น News ซี เอช ได้มีการรายงานความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาที่ปะทุขึ้นอีกครั้ง และโรงงานของญี่ปุ่นมีการระงับการดำเนินงาน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกับมีการระบุว่าขณะที่ความขัดแย้งทางทหารระหว่างไทยและกัมพูชาทวีความรุนแรงขึ้น การเจรจาให้หยุดกำลังเข้าสู่ช่วงวิกฤตอย่างไรก็ตามสถานการณ์ยังคงคาดเดาได้ยาก ส่งผลกระทบอย่างมากต่อธุรกิจของญี่ปุ่นในภูมิภาคนี้